หอมกลิ่นปลาย่างกับพริกแกงมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแววน้อย กับบรรยากาศฝนตกแบบนี้นะคะ วันนี้แววจะพาทุกคนไปทำกับข้าว แกงส้มผักกูดใส่ปลาแห้งนะคะ เดี๋ยวเราเข้าครัวกันไปเลยค่ะ รับรองรสชาติอร่อยแน่นอน ถ้าใครอยากกินเนี่ยนะคะ ต้องทำตามแววเลยนะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้แววน้อยก็พาเข้าครัวแล้วนะคะ เราจะมาแกง ก็จะมีผักกูดนะคะ นี่คือยอดผักกูด แววซื้อมากำละสิบบาทค่ะ เยอะมากเลยนะคะ ผักกูด วันนี้จะแกงใส่ปลาย่างค่ะ เป็นปลากดนะคะ ที่ย่างตากแดดไว้หอมมากเลย แล้วก็จะใส่ยอดฟักแม้วค่ะ อันนี้คือยอดฟักแม้วนะคะ แล้วเราก็ใส่ใบนางรักนะคะ หรือว่าผักอีตู ใบมะกรูดค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วย แล้วก็มีมะเขือส้มนะคะ ใส่มะเขือส้มลงไปด้วยนะคะ ตำเครื่องแกงกันเลยนะคะ ตำเสร็จแล้วอย่าลืมใส่กะปิลงไปด้วยค่ะ กะปิเคย เดี๋ยวเราจะมาเอาหัวปลานะคะ ลงมาโขลกตำกับพริกแกงนะคะ แยกปลาออกแล้ว เราก็ใช้ส่วนหัวลงไปตำกับพริกแกง ส่วนก้างนี้เราจะทิ้งหรือนำไปโขลกด้วยก็ได้นะคะ อันนี้เราเดี๋ยวเราทิ้งลงไปใส่ไปในหม้อได้เลยค่ะ เราไม่ต้องโขลก อ่ะ เดี๋ยวเราเตรียม ใส่ลงไปเลยค่ะ โขลกให้ละเอียดนะคะ ตอนนี้เราโขลกได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยว เราหั่นมะเขือเป็นซีกไว้นะคะ ใบมะกรูดค่ะ เดี๋ยวมาเด็ดผักกูดต่อเลยนะคะ เด็ดผักกูดจ้า กำนี้สิบบาทค่ะทุกคนได้เยอะมากๆ เดี๋ยวแววพาเด็ดนะคะ เด็ดอย่างนี้ไปเลยค่ะ เนี่ย ยอด อร่อยค่ะ รสชาติไม่ขมนะคะ กินอร่อยมาก ยอดอะเด็ดแบบนี้เลยนะคะทุกคน ตรงนี้ก็รูดออกนะคะ ยอดแบบนี้ เอาแบบยาวๆอย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันอ่อนมากอะทุกคน เนี่ย เนี่ย เด็ดยอดผักกูดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเด็ดยอดฟักแม้วกันค่ะ เด็ดอย่างนี้เลยนะคะ แล้วใบใบเราก็เด็ดอย่างนี้เลย ใบกินได้นะคะทุกคน รสชาติไม่ขมค่ะ ยอดฟักแม้วเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเป็นยอดใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เราก็ใช้มีดหั่นไปเลยค่ะ ตัดไปเลย นะคะ ตัดอีกก็ได้ จะได้กินง่ายๆค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามา เด็ดใบนางรักหรือว่าผักอีตู่กันจ้า เด็ดเสร็จแล้วค่ะ ผักอีตู่หรือว่าใบนางรักนะคะ สำหรับใบนางรักเนี่ย ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่แววอยากได้ความหอมก็เลยใส่ไปด้วยนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะทุกคน น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ พริกแกงนะคะ ที่เราโขลกกับหัวปลาแห้งนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ปลาแห้งที่เราแยกลงไปนะคะ เพื่อที่จะลงไปต้มให้มันเปื่อยๆ แล้วก็จะได้กินง่ายค่ะ ใส่ใบมะกรูดที่เราฉีกไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ดับกลิ่นคาวเล็กน้อยจ้ะ ใส่ยอดฟักแม้วลงไปค่ะ ทิ้งไว้สักครู่นะคะ นำลงไปต้มก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เขาสุกก่อน ใส่ใบผักกูดลงไปนะคะ หอมกลิ่นปลาย่างกับพริกแกงมากเลยค่ะ เป็นพริกแกงส้มที่เราตำขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็ใส่กะปิลงไปด้วยค่ะ ใส่เกลือลงไปจ้า ใส่ผงนัวหรือผงชูรสลงไปค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ เหยาะน้ำปลาร้าต้มสุกลงไป แล้วก็ใส่มะเขือเทศ มะเขือส้มลงไปนะคะ รอให้เดือดสักครู่ค่ะ ให้มะเขือเทศสุกนะคะ ตอนนี้เสร็จเข้าที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ใบนางรักหรือว่าผักอีตูลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็คนเล็กน้อยนะคะ ปิดไฟเลยจ้า ตักพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะทุกคน ทุกคนลองเอาเมนูนี้ไปทำกินดูนะคะ รับรองอร่อยชัวร์ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แววน้อยด้วยนะคะ ลองทำกินดูนะคะทุกคน อร่อยมากค่ะ ถ้าใครทำกินแล้วนะคะ รสชาติอร่อย อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ แววน้อยขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปแววน้อย ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้แววน้อยได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ แววน้อยฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แววน้อยด้วยนะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ